พวกเขาว่าไง
เขากำลังตรวจสอบอยู่ว่าใครเป็นใคร แล้วเขาจะติดต่อกลับมาหาเราอีกไม่นาน หนูเสียใจด้วยนะพี่ พี่จะว่าอะไรไหมถ้าหนูขอไปก่อน
พี่คิดว่าพี่ยังต้องหายใจอีกแป๊บหนึ่งหัวใจพี่ยังเต้นเร็วอยู่เลย
พี่อยู่ฝั่งไหนของอาคารเหรอ
ฝั่งใต้
หนูก็อยู่ฝั่งนั้นเหมือนกัน พี่สาวหนูไปที่ตู้ ATM แต่หนูจำไม่ได้ว่าพี่ออกไปทางไหน แต่หนูแค่รู้สึกว่าพี่ออกไปข้างนอก
พี่ฝากเบอร์กับเขาไว้อยู่ที่โรงพยาบาล
พี่หนูใส่ชุดสีเหลือง เราเลิกกันวันนั้น แล้วเราก็ทะเลาะกัน เพราะว่าพี่ไม่เชื่อว่าตอนที่พี่ใส่แล้วสวยแค่ไหน
จะเป็นไรไหมถ้าพี่ขอกินโค้กหน่อย
พี่เป็นอะไรไหมหายใจลึกๆ ขอโทษนะคะ พี่หนูต้องการน้ำเดี๋ยวนี้เลย พี่เป็นอะไรไหมหายใจเข้าลึกๆ คนหลงนี่คือปัญหา
ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ครับขอบคุณมากครับคุณหมอ พี่ต้องรีบไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย หนูจะไปกับพี่ไหม จะได้ไปคุยเรื่องพี่สาวของหนูด้วย
คือหนูกลัวเกินไปที่จะออกจากที่นี่
พี่สัญญาพี่จะอยู่ที่นี่กับหนู พี่จะไม่ทิ้งหนูไปไหน